การนิเทศติดตามและประเมินผลการจัดการศึกษา ครั้งที่ 2 ประจำปีงบประมาณพุทธศักราช 2566 ตามโครงการยกระดับคุณภาพการศึกษา ด้วยการนิเทศบูรณาการ โดยใช้พื้นที่เป็นฐาน โรงเรียน Khamsakaesaeng สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา มัธยมศึกษานครราชสีมา เปรียบเสมือนครอบครัวใหญ่ และศูนย์รวมใจของพี่น้องชาวแสกเหลือง นำโดย นางสุภาพรวงศ์สุขศิลป์ ผู้อำนวยการโรงเรียน Khamsakaesaeng นายสันติทูกกลาง รองผู้อำนวยการกลุ่มบริหารกิจการนักเรียน และกลุ่มบริหารทั่วไป นางสาวคณิตาไวยขุนทศ รองผู้อำนวยการกลุ่มบริหารวิชาการ และกลุ่มบริหารงานบุคคล นางสุมิตาหล่ำจันทึก รองผู้อำนวยการกลุ่มบริหารงบประมาณ ภายใต้ร่มตะโกสูงใหญ่ อักษรย่อ ขอ สอ ปรัชญาโรงเรียน ปัญญานารานังรัตนัง ปัญญาเป็นแก้วของนรชน ล้วนเป็นสัญลักษณ์ที่แสดงถึงความมุ่งมั่นตั้งใจ ที่จะสร้างเยาวชนให้เป็นผู้ที่มีความรับผิดชอบต่อตนเอง ต่อโรงเรียน ต่อสังคม ประเด็นที่ 1 การพัฒนาหลักสูตรที่เน้นสมรรถนะ และการบูรณาการแหล่งเรียนรู้ท้องถิ่นและหลักสูตรสถานศึกษา โรงเรียน Khamsakaesaeng มีการพัฒนาหลักสูตรเป็นประจำทุกปี โดยกลุ่มบริหารวิชาการจัดอบรมเชิงปฏิบัติการ ทบทวนการจัดทำหลักสูตรสถานศึกษา และหลักสูตรเน้นสมรรถนะทั้ง 8 กลุ่มสาระการเรียนรู้ โดยจัดทำโครงสร้างหลักสูตรสถานศึกษา ปีการศึกษา 2566 ถึง 2568 ระดับชั้นมัธยมศึกษาตอนต้น จำนวน 4 ห้องเรียน ระดับชั้นมัธยมศึกษาตอนปลาย จำนวน 9 แผนการเรียน ครูจัดทำหน่วยการเรียนรู้ที่เน้นสมรรถนะ และจัดทำแผนการจัดการเรียนรู้ที่เน้นกระบวนการ Active Learning ทุกกลุ่มสาระการเรียนรู้ โรงเรียน Khamsakaesaeng มีการจัดทำทะเบียนแหล่งเรียนรู้ท้องถิ่น และคลิปการถอดบทเรียนบูรณาการกับหลักสูตรสถานศึกษา โดยให้นักเรียนเข้าไปศึกษาแหล่งเรียนรู้ เช่น งานวันพริก และของดี Khamsakaesaeng ประเด็นที่ 2 การจัดการเรียนรู้เชิงรุก Active Learning ตามพหุปัญญา โรงเรียน Khamsakaesaeng จัดการนิเทศภายในโรงเรียน มีการตรวจเยี่ยมชั้นเรียน และนิเทศการสอนของครูทุกกลุ่มสาระการเรียนรู้ ในรูปแบบคณะกรรมการ ซึ่งครูผู้สอนทุกท่านสามารถจัดการเรียนรู้เชิงรุก และมีการเผยแพร่แนวทางการจัดการเรียนรู้ของตนเอง โดยมีการคัดเลือกนวัตกรรมการจัดการเรียนรู้เชิงรุก ที่ประสบความสำเร็จ หรือผลงานที่เป็นแบบอย่างได้ ได้แก่ แผนการจัดการเรียนรู้รายวิชาสังคมศึกษา 4 ชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 2 เรื่องระบบเศรษฐกิจแบบทุนนิยม จากการจัดการเรียนรู้เชิงรุก Active Learning ทำให้ผู้เรียนมีความสนใจ กระตือรือร้นในการเรียน มีความสนุกสนานต่อการจัดกิจกรรมของครูผู้สอน ทั้งนี้ ผู้อำนวยการโรงเรียนมีการส่งเสริมให้คณะครูดำเนินการเป็นแนวปฏิบัติที่เป็นเลิศ Best Practice ของแต่ละกลุ่มสาระการเรียนรู้ ประเด็นที่ 3 การจัดกระบวนการเรียนรู้ทางประวัติศาสตร์แนวใหม่ ด้านหลักสูตรสถานศึกษา โรงเรียน Khamsakaesaeng มีการกำหนดนโยบายจัดการหลักสูตรสถานศึกษา ในกลุ่มสาระการเรียนรู้สังคมศึกษา ศาสนาและวัฒนธรรม โดยจัดเป็นรายวิชาพื้นฐานให้กับนักเรียนในระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 1-5 มีการส่งเสริมด้วยการจัดป้ายนิเทศ จัดมุมประวัติศาสตร์ จัดทำเว็บไซต์ สื่อการสอนประวัติศาสตร์ เผยแพร่ผลงานนักเรียน ด้านการส่งเสริมการจัดการเรียนการสอนรายวิชาประวัติศาสตร์ ครูผู้สอนได้ออกแบบการจัดการเรียนรู้เชิงรุก Active Learning ให้ผู้เรียนสามารถนำองค์ความรู้ที่ได้จากการเรียนรู้ไปต่อยอด และประยุกต์ใช้ในชีวิตประจำวัน โดยใช้แหล่งเรียนรู้ทางประวัติศาสตร์ จากวัดบ้านขาม เกี่ยวกับคัมภีร์ใบลาน และเครื่องจักสานท้องถิ่นจากห้องสมุดโรงเรียน มีการแลกเปลี่ยนความเห็นผ่านสถานการณ์ทางประวัติศาสตร์ ด้านการเลือกใช้สื่อและแหล่งเรียนรู้ ครูมีการใช้สื่อดิจิทัล การ์ตูนแอนิเมชัน ใช้เกมเป็นสื่อที่ช่วยส่งเสริมกระบวนการคิด และใช้แหล่งเรียนรู้ทางประวัติศาสตร์ท้องถิ่น เช่น ประเพณีงานวันพลิก ภูมิปัญญาท้องถิ่น ปราชญ์ชาวบ้าน และห้องสมุดโรงเรียน Khamsakaesaeng ด้านการวัดและประเมินผลการเรียนรู้ ครูมีการวัดและประเมินผลตามสภาพจริง โดยเน้นกระบวนการคิด มีการประเมินผลที่หลากหลาย เช่น การสัมภาษณ์ การสอบถาม การสังเกต การทำงานเป็นกลุ่ม เป็นต้น ประเด็นที่ 4 มาตรการฟื้นฟูภาวะถดถอยทางการเรียนรู้ 1. ผลการศึกษาผลกระทบของโควิด -19 ต่อระบบการศึกษาภายในโรงเรียน โรงเรียน Khamsakaesaeng ปรับปรุงหลักสูตรสถานศึกษา ให้มุ่งเน้นสมรรถนะและความต้องการของผู้เรียนที่หลากหลาย งานวัดและประเมินผลเสนอนโยบายการปรับอัตราส่วนคะแนนระหว่างเรียน ต่อปลายภาคเรียนเป็น 80:20 และจัดการอบรมพัฒนาครูผู้สอน ด้านการพัฒนาสื่อ และเทคโนโลยีทางการศึกษาอย่างต่อเนื่อง ส่งผลด้านบวกให้ผู้เรียน และครูผู้สอนมีทักษะในการใช้งานสื่อและเทคโนโลยีทางการศึกษาเพิ่มขึ้น ผลกระทบด้านลบ นักเรียนอาจจะมีภาวะถดถอยทางการเรียนรู้ เนื่องจากมีเวลาในการใช้งานโซเชียลเน็ตเวิร์กมากเกินไป ทำให้ขาดสมาธิในการเรียน 2. มาตรการฟื้นฟูภาวะถดถอยทางการเรียนรู้ โรงเรียน Khamsakaesaeng มีการปรับปรุงหลักสูตรสถานศึกษา มุ่งเน้นสมรรถนะของผู้เรียน และตรงกับความต้องการของผู้เรียน เช่น แผนการเรียนวิทยาศาสตร์ แผนการเรียนภาษาจีน ภาษาญี่ปุ่น แผนการเรียนคอมพิวเตอร์ธุรกิจทวิศึกษา แผนการเรียนช่างเชื่อมโลหะ และแผนการเรียนช่างไฟฟ้ากำลังทวิศึกษา และสนับสนุนให้ครูผู้สอนจัดการเรียนการสอนแบบ Active Learning มีการจัดอบรมการวัดและประเมินผลในชั้นเรียน และการนำผลการประเมินไปใช้ เพื่อพัฒนาการเรียนของผู้เรียน ส่งเสริมให้ครูใช้ Google Apps for Education ในการจัดการเรียนการสอน อบรมขยายผลการใช้งาน OBEC Content Center ให้กับครูผู้สอนนำไปใช้ในการจัดการเรียนการสอน ผู้บริหารให้การสนับสนุนด้านงบประมาณ ในการดำเนินการด้านเทคโนโลยี มีการจัดตั้งชุมชนแห่งการเรียนรู้ทางวิชาชีพ PLC และส่งเสริมจัดการประกวดวิธีการปฏิบัติที่เป็นเลิศ Best Practice ภายในกลุ่มสาระการเรียนรู้อย่างต่อเนื่องทุกปี มีการดำเนินการจัดทำคู่มือนักเรียนสำหรับนักเรียนในระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 1 และชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 4 ทุกปีการศึกษา จัดการประชุมผู้ปกครองชั้นเรียนเป็นประจำทุกภาคเรียน ภาคเรียนละ1ครั้ง ครูที่ปรึกษาออกเยี่ยมบ้านนักเรียนในช่วงเดือนแห่งการรู้จักนักเรียนตามนโยบายของสพฐ.โดยแต่ละห้องเรียนมีการสร้างช่องทางการติดต่อสื่อสารผ่านเครือข่ายออนไลน์ต่างๆ เช่น Line Facebook เป็นต้น มีระบบการดูแลช่วยเหลือนักเรียนผ่านระบบออนไลน์ ที่ผู้ปกครองสามารถดูข้อมูลต่างๆของนักเรียนได้แบบออนไลน์ ส่งเสริมกิจกรรมการมีส่วนร่วมของชุมชนในการจัดการเรียนรู้ มีการดำเนินการรวบรวมสื่อดิจิทัลเพื่อการเรียนรู้ต่างๆเป็นคลังสื่อของโรงเรียนและใช้ข้อมูลนักเรียนร่วมกันระหว่างงานข้อมูล DMC งานทะเบียนนักเรียน กับงานการเงินและงานกิจการนักเรียนเป็นต้น ใช้ระบบปพ.5 ด้วย Google Sheet ทำให้คณะผู้บริหารหัวหน้ากลุ่มสาระงานวัดและประเมินผลสามารถนิเทศกำกับติดตามการวัดและประเมินผลของครูผู้สอนได้ตลอดเวลา มีการสนับสนุนงบประมาณในการจัดการสภาพแวดล้อมที่เหมาะสมต่อการเรียนรู้มีทัศนคติที่ดีต่อการเรียนรู้และสุขภาวะที่ดีของผู้เรียนเช่นโครงการสถานศึกษาปลอดภัยกิจกรรมแข่งขันกีฬาต้านยาเสพติดการจัดตั้งนักเรียนเพื่อนที่ปรึกษา YC งานแนะแนวโรงเรียนมีการสำรวจภาวะซึมเศร้าของผู้เรียนและให้ความรู้ตามโครงการส่งเสริมความรู้และทักษะในการป้องกันการตั้งครรภ์ไม่พึงประสงค์ในกลุ่มวัยรุ่น อบรมนักเรียนแกนนำโรงเรียนคุณธรรมสพฐ นักเรียนแกนนำโรงเรียนสีขาว เป็นต้น มีระบบอินเทอร์เน็ตที่สามารถรองรับการใช้งานของครู บุคลากร และนักเรียนภายในโรงเรียนที่เพียงพอต่อการใช้งาน มีการสนับสนุนค่าใช้จ่าย ค่าอินเทอร์เน็ตแก่นักเรียนคนละ 200 บาท และมีอุปกรณ์โทรศัพท์สมาร์ทโฟนให้กับนักเรียนที่ขาดแคลน ยืมเรียนในช่วงสถานการณ์โควิด -19 โรงเรียนขามสแกแสงมีการดูแลครูและบุคลากรทางการศึกษาที่ไปราชการต่างๆ โดยใช้รถตู้ของโรงเรียน มีการมอบเกียรติบัตรครูดีไม่มีวันลา ทุกภาคเรียนและปีการศึกษา คัดเลือกครูดีสีขามสแกแสงของแต่ละกลุ่มสาระการเรียนรู้ทุกปีการศึกษา โรงเรียนได้รับรางวัลระดับดีเด่น ในโครงการสถานศึกษาปลอดภัย ปี 2565 3. มาตรการในระยะเร่งด่วน มีการตั้งคณะกรรมการทำงานพาน้องกลับมาเรียน และขามแสงให้โอกาส เพื่อเพิ่มโอกาสทางการเรียนรู้ และศึกษาต่อของนักเรียน ส่งเสริมการเรียนรู้รายบุคคลตามความสามารถของนักเรียน เช่น กิจกรรมวงดนตรีลูกทุ่ง กิจกรรมวงโยธวาทิต กิจกรรม AMAT กิจกรรมต่อคำศัพท์ภาษาไทยคำคม กิจกรรม crossword กิจกรรมกีฬาฟุตบอล เป็นต้น 4. แนวทางการปฏิบัติและเงื่อนไขความสำเร็จของสถานศึกษา ผู้บริหารสถานศึกษาโรงเรียนขามสแกแสง ให้ความรู้แก่คณะครู บุคลากรทางการศึกษา ผ่านการประชุมประจำเดือน ช่องทางการสื่อสารออนไลน์ มีการจัดทำแผนปฏิบัติการฟื้นฟูคุณภาพ การเรียนรู้ในสถานศึกษา เพื่อการนำไปสู่การปฏิบัติ มีการทบทวนปรับปรุง และกำหนดแนวทาง กฎ ระเบียบ และหลักเกณฑ์ที่เกี่ยวข้อง ให้เอื้อต่อการพัฒนาการเรียนการสอน โดยใช้เทคโนโลยีดิจิทัล โดยแต่งตั้งคณะทำงาน ดังนี้ คณะกรรมการสื่อเทคโนโลยีเพื่อการศึกษา คณะกรรมการเทคโนโลยีสื่อสารและอินเทอร์เน็ต อย่างชัดเจน ประเด็นที่ 5 การนำผลการประเมินไปใช้ในการพัฒนาคุณภาพการศึกษา และพัฒนาสมรรถนะผู้เรียน โรงเรียนขามสแกแสงวิเคราะห์ผลการทดสอบทางการศึกษาระดับชาติขั้นพื้นฐาน โอเน็ต ระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 3 และ 6 โดยเปรียบเทียบกับค่าเป้าหมายของโรงเรียน ซึ่งกำหนดให้เพิ่มขึ้น1% ในแต่ละปีการศึกษา และนำผลการทดสอบที่ได้มาเปรียบเทียบ 3 ปีการศึกษาย้อนหลัง และนำผลการทดสอบที่ได้มาปรับปรุงการจัดการเรียนการสอนในรายวิชาที่ลด และส่งเสริมพัฒนาในรายวิชาที่เพิ่ม โรงเรียนขามสแกแสงวิเคราะห์ผลการประเมินตามแนวพิซซ่า และนำผลการประเมินมากำหนดนโยบาย โดยให้แต่ละกลุ่มสาระการเรียนรู้ สร้างแบบทดสอบที่ใช้ในการวัดผลและประเมินผลผู้เรียน ในแต่ละรายวิชาที่มีลักษณะของข้อสอบตามแนวพิซซ่า และกำหนดให้แต่ละรายวิชาออกข้อสอบอัตนัยอย่างน้อย20%ต่อภาคเรียน โรงเรียนขามสแกแสงมีแผนยกระดับผลสัมฤทธิ์ทางการเรียน โดยการนำผลการประเมินไปใช้ โดยกำหนดให้มีการเก็บคะแนนของผู้เรียนในอัตราส่วน 80:20 ทุกรายวิชา และไม่มีการจัดสอบกลางภาค แต่ให้ครูผู้สอนดำเนินการจัดสอบด้วยวิธีการที่หลากหลาย ทำให้ผลสัมฤทธิ์ทางการเรียน ปีการศึกษา 2565 สูงกว่าปีการศึกษา 2564 คิดเป็นร้อยละ 8.24 โรงเรียนขามสแกแสง มีการขับเคลื่อนการดำเนินงานการนำผลการประเมินไปใช้ โดยนำผลการประเมินทุกกลุ่มสาระการเรียนรู้ แจ้งคณะกรรมการสถานศึกษาขั้นพื้นฐาน แจ้งคณะครูในการประชุมประจำเดือน พร้อมทั้งร่วมกันกำหนดแนวทางการพัฒนา จากผลการประเมินที่ได้ เช่น การแต่งตั้งครูวัดผลประจำกลุ่มสาระ เพื่อรับผิดชอบการตรวจสอบผลการประเมิน โรงเรียนขามสแกแสงมีแผนหรือข้อมูลการเตรียมความพร้อมสำหรับการประเมินตามแนวพิซซ่า โดยมีครูกลุ่มสาระการเรียนรู้ภาษาไทยเข้ารับการอบรม จากนั้นนำมาขยายผลให้คณะครูรับทราบโดยทั่วกัน ประเด็นที่ 6 การดำเนินการโรงเรียนสิ่งแวดล้อมเพื่อการพัฒนาที่ยั่งยืน โรงเรียนขามสแกแสงเข้าร่วมโครงการอนุรักษ์พันธุกรรมพืช อันเนื่องมาจากพระราชดำริ โดยได้บูรณาการสู่กิจกรรมการเรียนรู้ทุกกลุ่มสาระการเรียนรู้ เพื่อให้นักเรียนเกิดความตระหนัก และเห็นความสำคัญเกี่ยวกับการอนุรักษ์ และพัฒนาสิ่งแวดล้อม ซึ่งโรงเรียนขามสแกแสง มีเอกลักษณ์คือ สิ่งแวดล้อมดี ได้แก่ สะอาด ร่มรื่น ปลอดภัย หลากหลายแหล่งเรียนรู้